สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ สำหรับในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับฟังมุมกระจายเสียงของปากฮอนสำหรับ driver เสียงแหลมกันนะครับ วันนี้ก็มาทดลองฟังดูว่า มุมกระจายเสียงของแต่ละรุ่นนี่มันจะแตกต่างกันอย่างไร โอเค ก่อนอื่นก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าปากฮอนแต่ละชนิด มันคืออะไร เขาทำมาเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไร อันดับแรกนะครับมาดูตัวเลขกันก่อน สำหรับตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าปากฮอน point source อันนี้มันจะเป็นปาก point source นะครับ ปากตัวนี้นะครับจะมีมุมกระจายเสียงที่กว้างมากๆ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานที่ไม่ต้องการลำโพงเยอะ เอาลำโพงไปตั้งแค่1ใบ2ใบ แค่นี้นะครับ คือเป็นงานที่ ใช้ลำโพงตัวเดียวแล้วได้มุมกระจายเสียงที่กว้าง ก็จะทำให้เสียงนี่ไปถึงหูผู้ฟังนี่ในวงที่กว้างได้นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นงาน สำหรับ ที่ไม่ต้องใช้ลำโพงเยอะนะครับตัวนี้เขาก็จะเลือกใช้ปาก point source ต่อไปนะครับถัดมา สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า waveguide เป็น line array นะครับ นี่นะครับ ดูด้านหน้าดูช่องเสียงที่ออกมา อันนี้เขาเรียกว่าปาก line array นะครับ ใช้สำหรับลำโพง line array นี่นะครับ นี่ให้ดู โครงสร้าง ตัวนี้เขาเรียกว่า waveguide นะครับเรียกว่า waveguide ได้เพราะว่าใช้ กับ tweeter ลำโพงเสียงแหลมตัวนี้ก็เรียกว่า waveguide ได้นะครับ ถ้าเป็นงานสเกลใหญ่ๆนะครับ ที่จะต้องใช้ความดังมากๆใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ๆเราจำเป็นที่จะต้องใช้ลำโพงหลายตัวนะครับใช้ลำโพงแค่1ตัว2ตัวนี่ เอาไม่อยู่ไม่ไหวนะครับ วิธีการเพิ่มความดังก็คือ เพิ่มจำนวนลำโพงเข้าไปนะครับทีนี้ การเพิ่มลำโพงหลายๆตัวนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือ มันจะเกิดเสียงกวนกัน ก็คือดอกลำโพงนะครับที่ มันแปลงเสียงออกไปนี่ มุมกระจายเสียงมันกว้างมาก ทีนี้ดอกลำโพงแต่ละดอกนี่มุมกระจายเสียงมันกว้าง มันจะทำให้เสียงที่เดินทางมาถึงกันนี่เกิดการกวนกันขึ้น แล้วผลที่ร้ายแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือมันจะทำให้ความดังของเสียงนี่ลดลงอย่างมาก ซึ่งไม่คุ้มค่ากับลำโพงที่เราใช้ไปนะครับ ใช้ลำโพงไปเยอะๆ แต่ความดังลดลงเยอะมากไปได้ไม่ไกลนะครับ ทีนี้เขาก็เลยต้องมาออกแบบคิดใหม่ โดยการควบคุมมุมกระจายเสียงให้มันแคบลง เพื่อที่จะไม่ให้เสียงที่เกิดจากลำโพง2ตัวนี่มันมากวนกันเยอะนะครับ เขาก็เลยทำแบบนี้ครับ ทำเป็นคอรีดเสียง แต่ละคอแต่ละช่องนี่ถูกคำนวณมาเป็นอย่างดีนะครับ คำนวณระยะห่างมันต้องคำนวณระยะห่างนะครับ คำนวณให้มันตรงกับความถี่ นะครับ มันก็จะมีสูตรมีทฤษฎีรองรับอยู่ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เสียงที่มันเดินทางมานะครับ ระยะทางของเสียงมันจะไม่เท่ากัน เสียงลักษณะเสียงที่ออกมานี่ก็คือมันจะเป็นทรงกลมนะครับ ตรงนี้มันคือสมมุติว่าเป็นด้านหน้าดอกนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นตูดมันนะครับ เสียงมันจะออกทางนี้มันจะมีรูอยู่ข้างในนะครับ คือเสียงที่มันออกมาจะเป็นทรงกลมนะครับ มันจะเป็นทรงกลมออกมานะครับ เสียงที่มันอยู่ตรงกลางนี่นะครับ มันจะไปก่อน เพื่อนเลย เพราะว่าระยะทางมันสั้นกว่า แต่ทีนี้เสียงที่มันอยู่ด้านข้างที่มันไปออกไปด้านข้างไปมุมด้านข้างนี่ ระยะทางมันจะสั้นกว่า ไม่ใช่ระยะทางสั้น ระยะทางมันยาวมันทำให้เสียงมันเดินทาง ไปช้ากว่า ตรงกลางนะครับ ทีนี้วิธีจัดการเขาก็คือ นี่ครับบล็อกเสียงตรงกลางไว้นะครับนี่บล็อกไว้เลย แล้วปล่อยแต่เฉพาะเสียงที่มันอยู่ด้านข้างออก ทีนี้เสียงมันก็จะออกมาพร้อมกัน นี่นะครับออกมาปากนี้มันจะออกมาขนานกับปากเลยนะครับเสียง ทีนี้การกวนกันมันก็จะเกิดได้น้อย ทีนี้ปาก line array นี่มันมีหลายชนิดมากนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องมันจะใหญ่จะกว้างมาก ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง สำหรับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับช่องมันจะสั้นกว่าช่องแคบกว่า อันนี้ก็คือ คำนวณใช้สำหรับความถี่สูงนะครับ ยิ่งความถี่สูงช่องตัวนี้มันจะยิ่งแคบลงนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม เขาจะบล็อกเสียงตรงกลาง ไม่ให้เสียงตรงกลางมันไปก่อน เขาก็จะ ให้แต่เฉพาะเสียงด้านข้างมันออกไปนะครับ ในนี้มันจะมีระบบที่ซับซ้อนมาก มันจะมีช่องรีดเสียงที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ อยู่ข้างในนี้ ก็เขาก็จะทำมาเพื่อ ระยะทางของเสียงนะครับ อันนี้ถ้าใช้ลำโพงหลายๆตัวมันจะต้องใช้เวฟไกด์ แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ในการทดลองวันนี้นะครับ ทดลองฟังมุมกระจายเสียง ก็คือเดี๋ยวผมจะปล่อยสัญญาณ pink noise ออกมา เดี๋ยวผมจะทำการเอียงดอกลำโพงให้ดู ถ้าผมเอียงออกไปด้านข้าง ด้านบนด้านล่างด้านข้าง ความดังของเสียงมันจะลดลงนะครับ ก็คือมุมกระจายเสียงมันแคบ อันนี้คือแนวตั้งนะครับ แนวตั้ง มุมกระจายเสียงในแนวตั้งนี่มันจะแคบนะครับ ที่มันออกไป มันจะออกประมาณ 10 องศา เดี๋ยวมาดู ถ้าเกิดว่าผม เอียงไปอย่างเงี้ย เสียงมันจะเบาลง มาดูนะครับว่าจะเบาไหม ถ้าเอียงมาตรงๆอย่างเงี้ย เสียงมันจะดัง โอเค มาลองดูกันนะครับ โอเค อันดับแรกมาฟังตัวนี้กันก่อน ตัวนี้ที่จริงมันต้องใส่2 driver นะครับ แต่ตัวนี้ ผมใส่แค่ driver เดียวให้ดูก่อน คือจริงๆแล้วมันแยกกัน2 driver มันแยกกันนะครับ มันคนละคอ รูรีดเสียงนี่มันคนละรูไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ผมจะ test driver ตัวเดียวให้ดู โอเคนะครับ สัญญาณ pink noise มา โอเค เดี๋ยวเราฟังนะครับ ลองฟังดู อันนี้แบบตรงๆนะครับ ผมจะลองเอียงนะครับ เอียงให้ดู สังเกตความถี่สูงมันจะค่อยๆเบาลงนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ มันจะเบาลงมากเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือ มุมกระจายเสียงในแนวตั้ง มันจะแคบนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างแนวนอนครับ มุมแนวนอนเนี่ยมันจะกว้างกว่านะครับ เห็นไหมครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับทีนี้มาดูตัวใหญ่กันบ้างนะครับ ตัวนี้ช่องรีดเสียง มันจะแคบกว่าตัวนั้นนะครับ ปากเสียงออกนี่มันจะแคบกว่าตัวนั้น ตัวนี้ก็คำนวณมาสำหรับความถี่สูง แต่ตัวนี้ character เสียงจะไม่เหมือนตัวนั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันใหญ่ไว้มันใหญ่กว่า แม่เหล็กใหญ่กว่า ตัวนี้มันจะได้ความถี่ที่ต่ำกว่าตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโทนเสียงมันจะไม่เหมือน ทีนี้มาดูมุมกระจายเสียงมันจะเป็นอย่างไร ตัวนี้มัน driver ตัวเดียว เสียงมันถูกรีดออกเต็มปากเลยนะครับ ไม่เหมือนตัวนั้นมันเป็น2ตัว นี่ก็มาฟังดูนะครับ โอเค สัญญาณ pink noise ออกมา โอเค เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ฟังนะครับ ตัวนี้ character เสียงมันจะนุ่มกว่าเมื่อกี้ โอเค ผมจะเอียงปากเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้คล้ายๆว่ามุมกระจายเสียงมันจะกว้างกว่าตัวนั้นนะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้ ด้านข้างครับ โอเค ด้านข้างเปลี่ยนนะครับ ความดังเบาลง ทุกคนได้ยินเสียงได้ยินความแตกต่างไหมครับ มีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือความแตกต่างของ ปากฮอน driver เสียงแหลมนะครับ คือ บางคนเขา ก็อาจจะเรียกว่า waveguide นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ถูกต้องนะครับ เป็น waveguide เพราะว่า มันใช้สำหรับ tweeter เสียงแหลม อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ก็ สังเกตดูปากข้างในดูช่องข้างใน ดูด้านข้างมันก็จะเป็นมุมแคบๆนะครับ เป็นช่องแคบๆ ด้านแนวตั้งก็จะถูกแบ่งซอยไปอีกเป็นช่องเล็กๆนะครับ คือแต่ละช่องนี่เขา คำนวณมาแล้วนะครับ คำนวณมา ใส่กับความถี่ไว้แล้วนะครับ คือช่องพวกนี้ จะทำมั่วไม่ได้นะครับ อันนี้เขาคำนวณใส่ความถี่มาแล้ว โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจที่จะเลือกใช้ของ ลำโพงแต่ละชนิด เลือกใช้ปากฮอนแต่ละชนิดนะครับ ว่าควรที่จะเลือกยังไงถึงจะเหมาะสมนะครับ โอเคสำหรับพวก waveguide พวกปากฮอนแบบนี้มันมีทฤษฎีที่เยอะมาก ซึ่งถ้าจะให้คุยกันก็คงจะยาวมากๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนเป็นเรื่อง เฉพาะงานคือมันใช้เฉพาะงานนะครับ พวกนี้ ถ้าจะเอา พวก waveguide ไปใช้แทนพวก point source อันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไปใช้ตัวเดียวพวกนี้ตายเลยนะครับ เสียงมันมุมกระจายเสียงมันแคบนะครับ มันยิงเสียงไปได้แค่แคบๆ ถ้าอยู่ด้านข้างอยู่ผิดมุมนี่มัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงมันนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าอยู่ตรงๆอยู่ตรงๆหน้าเนี่ยมันถึงจะได้ยินเสียงของมันนะครับนี่ เสียงแหลมเสียงไฮนี่ อันนี้ควบคุมยากอยู่นะครับ ความถี่สูง ความยาวคลื่นมันสั้นนะครับนี่ มันคำนวณยากทำยากอยู่นะครับ ออกแบบยากอยู่ สำหรับลำโพงไฮโอเค ถ้าเราใช้ลำโพงเยอะๆ เป็น 40 ดอก 50 ดอก 60 70 80 ดอกนี่ต้องทำแบบนี้นะครับ มันถึงจะได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับท่านผู้ชม ผู้ที่สนใจในเรื่องของเสียงในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ